สวัสดีครับ คนดู 7,777,777 คนนะครับ ผมชื่อนายธนะศักดิ์ กิตติจินดาวงศ์นะครับรหัสนักศึกษา 634104055 หมู่เรียน 63/31 ครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องคอร์ด 7 หรือว่า 7 คอร์ดนะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับแล้วถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ
วันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่อง 7 คอร์ดนะครับ หรือว่าคอร์ด 7 นั่นเองนะครับ ก็จัดทำโดยนายธนะศักดิ์ กิตติจินดาวงศ์ รหัสนักศึกษา 634104055 หมู่เรียน 63/31 คอร์ดคืออะไร พวกคุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าคอร์ดนั้นคืออะไร เห็นไหมครับว่าแมวตัวนี้ก็งงเหมือนกันว่าคอร์ดคืออะไร เราจะมาบอกความหมายของคอร์ดนะครับว่าคืออะไร ในทางทฤษฎีนะครับ คือเขาจะแบบว่านับกลุ่มเสียงที่มีตั้งแต่ 3 เสียงขึ้นไปครับ มันจะรวมกันแล้วก็เรียกว่าคอร์ดครับ เช่นคอร์ด C นะครับ จะประกอบไปด้วยโน้ตโดมีซอนหรือว่า C E G นะครับ รวมกันแต่ยังมีคอร์ดอื่นๆนะครับ ที่ประกอบด้วยโน้ตเพียง 2 ตัวนะครับ ที่ใช้ในหมู่นักดนตรีและนักประพันธ์เพลงนะครับ เช่น power chord คอร์ดร็อก คอร์ดคู่ 5 เป็นต้นนะครับ ก็สรุปสั้นๆว่ามันคือกลุ่มโน้ตดนตรีที่รวมกันมากกว่า 2 เสียงขึ้นไปนะครับ ก็จะเรียกว่าคอร์ดนั่นเองนะครับ ก็คงไขข้อสงสัยสำหรับคำว่าคอร์ดได้สินะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ดู อันนี้เราจะมาพูดถึงโครงสร้างคอร์ด major นะครับ major chord โครงสร้างคอร์ด major ครับ จะประกอบไปด้วยโน้ตตัวที่ 1 และ 3 และ 5 ครับ เช่นคอร์ด C ก็ไล่ไป C D E F G A B นะครับ ตัวที่ 1 3 5 นะครับ ก็คือ C E G หรือโดมีซอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ พอรูปแบบตอนมาอยู่ในบนบรรทัด 5 เส้นนะครับ ก็คือ major C major นะครับ อันนี้ครับ ตัวโดนะครับ ก็คือตัว C อันนี้ตัวมีตัว E อันนี้ตัวซอนนะครับ ก็คือตัว G นะครับ C E G นะครับ 1 3 5 อันนี้คือทาง major นะครับ ต่อมาครับเป็นโครงสร้างคอร์ด minor นะครับ หรือ minor chord นั่นเอง โครงสร้างคอร์ด minor นะครับ จะประกอบไปด้วยโน้ตตัวที่ 1 3 5 แต่ว่า minor นะครับ จะติดแฟลตตัวที่ 3 นะครับ มันจะแตกต่างกับ major นะครับ ตรงที่ minor จะติดแฟลตตัวที่ 3 ครับ เช่น อันนี้จะยกตัวอย่างเช่นคอร์ด C minor นะครับ ก็ไล่ไป C D E F G A B นะครับ แล้วเราก็เอามาแยกทีว่าตัวที่ 1 ตัวที่ 3 ตัวที่ 5 แล้วก็ตัวที่3นะคือเขาจะติดแฟลตนะครับ ก็คือ C E flat G นะครับ หรือว่าโดมีแฟลตซอนนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ C minor ตอนมาอยู่บนบรรทัด 5 เส้นนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวที่ 3 นะครับ จะมีแฟลตนะครับ ซึ่งแตกต่างกับ major นะครับ อย่าไปจำผิดกันนะครับ ท่านผู้ชม ต่อมานะครับจะเป็นโครงสร้างคอร์ด major นะครับ major 7 chord โครงสร้างคอร์ด major 7 นะครับ จะประกอบไปด้วยโน้ตตัวที่ 1 3 5 7 เช่นคอร์ด C นะครับ เราก็ไล่โน้ตของคีย์ C ไปนะครับว่า C D E F G A B นะครับ แล้วเราก็จะมาแยกว่าตัวที่ 1 ตัวที่ 3 ตัวที่ 5 ตัวที่ 7 นะครับ มันคืออะไร มันก็ได้แก่ C E G B ก็คือโดมีซอนทีนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเป็น Major 7 นะครับเขาก็จะเพิ่มตัวที่ 7 มานะครับ จากตอนแรกอะ Major มันจะเป็น 1 3 5 ใช่ไหมครับ แต่พอมันเป็น Major 7 ก็คือเราจะเพิ่มตัวที่ 7 เข้ามาก็คือ 1 3 5 7 นะครับ ไม่ยากครับ อันนี้ไม่ยากครับ อันนี้ก็คือ C major 7 นะครับ อันนี้คือฟอร์มที่ว่ามาอยู่บนบรรทัด 5 เส้นนะครับ ก็ตัวแรกก็จะเป็นตัวโด ตัวที่ 2 ก็ตัวมี ตัวที่ 3 จะเป็นตัวซอนนะครับ แล้วตัวที่ 4 ก็คือตัว T นะครับ ก็คือ C E G B ตามบรรทัด 5 เส้นนี้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นโครงสร้างคอร์ด minor นะครับ หรือว่า minor 7 chord นั่นเอง โครงสร้างคอร์ด minor นะครับ จะประกอบไปด้วยโน้ตตัวที่ 1 แล้วก็ 3 5 7 แต่ว่าติดแฟลตตัวที่ 3 นะครับ you know ก็คือติดแฟลตตัวที่ 3 ครับ เพราะมันเป็น minor นะครับ minor 7 แต่เราก็เพิ่มตัวที่ 7 เข้ามา แต่ว่าติดแฟลต3นะครับ ก็เช่นคอร์ด C minor นะครับ ก็ C D E C minor 7 นะครับ ก็ C D F G A B นะครับ ตัวที่ 1 ตัวที่ 3 ก็ติดแฟลตนะครับ ตัวที่ 5 ก็คือ C E แฟลตแล้วก็ตัว G แล้วก็ตัว B นะครับ โดมีแฟลตซอน T อันนี้ก็คือมันก็จะอยู่บนฟอร์มแบบอันนี้นะครับ บนบรรทัด5เส้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางโครงสร้างคอร์ดนะครับ เอ๊ะ รู้สึกผมจะอธิบายผิดนะ ถ้าเป็น minor 7 นะครับ ขออภัยนะครับ ก็จะมีติดแฟลตตัวที่ 3 นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ 7 นะครับ ก็คือ minor 7 นั่นเองนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมใส่ใจครับ แต่ผมไม่ใส่ทอง ขอบคุณครับ สวยไหมครับ
อาจจะเอ๋ยังไม่จบยังไม่จบลืมไปว่าจะมีตัวอย่างเพลงให้ฟังนะครับ เป็น Major 7
<laughs>